เอ้าทำไมได้ด่านเดิม กระต่าย
โอ้โหกระต่ายด่านนี้ ไม่รู้อยู่ตรงนี้ 3 คนเลย
เฮ้ย
อะไร
ว้า What the fuck
อะไรเป็นอะไร
โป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 
โปอะไรใช่เหรอโปเหรอ
เฮ้ยโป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 มึงเจอดิมึงดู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 มึงลองดูมึงลองดู
<laughs> ใช่เหรอ มันไล่พี่เอก
โปเหรอ
เออมึงลองดิ
โปเหรอ
<laughs> ใช่เหรอพี่เอกมั่วเนี่ย
เอาดีๆพี่เอก มันโปรยังไงก็พูดสิ
เออ
อุ้ยโอ้ยโอ้โอ้
นี่ไง
อะไรวะ
ไอ้
โอ้โห ช่วยกูด้วย เพื่อนเพื่อน
ไม่จุกเลยนะอย่างนี้
เพื่อนที่น่ารักทุกคนช่วยกูที
โกหกแล้วฟักไม่จุกเลยนะ
หรอ
<laughs> เฮ้ยเพื่อนลากไปดิ
โทษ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 
โอ้โ
เจอโป
เนี่ยเพื่อน
ห
เจอโปโทษโทษ
ยังวนนานอยู่เลยพี่เอกเห็นเปล่า
เออกูก็วนนานกูก็วนนาน
รีบปั่นดิพวกมึงรีบปั่นพวกมึงรีบปั่นดิพวกมึงรีบปั่น
กูก็เอากูก็เอากูก็เอาไอ้สัตว์กูก็เอาไม่ใช่ไม่เอากูก็เอา
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่ ใช่หรอโปรจริงหรอโปรล็อกขวาเนี่ยนะ
เออไม่ไปถ่ายเบส
ไม่ใช่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ยไอ้เฟิร์นกูเลยทำไมตกรอบทำไมไม่ได้เข้าโปรหลีมึงเดินไปดูดิ
เอ้า ก็กูดูอยู่เนี่ย
แม่มันกดแล้วขวานยกขึ้นมาเลย
อ๋อยกขวานเร็วอะนะ
มึงไป
แล้วมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง
ดูไปมึงไป
กูดูอยู่กู
ปุ๊บเลยอ่ะเข้าใจป่ะ
อยู่เนี่ยเข้าใจเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถือไม้ไวด้วยนะทำทุกอย่างไวหมดเลยนะ
ใช่ใช่อุ้ยไวหมด
ใช่ใช่ป๊อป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 
อ้าวเฝ้าเฉยเย็ดแม่เล่นโปรยังเฝ้าอีก
ไม่มันกระทืบรูนกระทืบรูน เฮ้ย ป๊อปทีเดียวเครื่องหมดหลอดเลยคืออะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ กูว่าเมื่อกี้กูปั่นได้เยอะนะเว้ย
พี่เอกมาพี่เอกพี่เอกมาเร็วพี่เอก กูปั่นนะกูไม่รู้นะกูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นใครจะช่วยก็ช่วยกูปั่น
เครื่องหมดเครื่อง
มีรอบ safe zone อยู่ตรงข้างบนน่ะเห็นปะอย่าใช้ไม้นะรอบนั้นน่ะสวยจัด
ไอเฟิร์นไม่โปรหรอกไม่โปรหรอกไอเฟิร์นจุกหน่อยไม่โปรหรอกจุกหน่อยจุกหน่อย
เป็นไง
ไอ้เหี้ย
เป็นไง
<laughs>
ไวกว่าใครกว่าเพื่อนเลย
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงมันโปรยังไงโปรเป็นยังไงเป็นยังไง
ขวาน sniper นะ
เป็นยังไงกูถามแค่นี้ว่าเป็นยังไง มาหากูใช่ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยเครื่องระเบิดเครื่องหายหมดเลยตอนมันแขวนน่ะ
ใช่หรอระเบิดแล้วหายหมดเลยเหรอ
เออระเบิดแล้วหายหมดหลอดเลย
มาไหมมึงตอบดิเฟิล
อะไรนะ
มันอยู่ไหนมึงพูดดิ
อะไร
ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อะไรเชียเฟิลไม่พูดเชียสักคำ
มึง เพิ่งพูดว่ามึงตอบดิเฟิลแค่นี้เองมึงไม่ได้ถามกูเลยนะ
กูถาม เดี๋ยวกูตัดคลิปให้ไหม
ไม่ดุหรือเปล่าไม่มึงไม่ดุกูหรือเปล่า
เดี๋ยวกูตัดคลิปให้ไหม มาหากูใช่ไหม
อุ้ยโอ้มันรู้ทุกอย่างโอ้มันยกลองโอ้นี่เดียวมันพึบใส่เลย
มันแขวนแล้วเครื่องระเบิดเสาแล้วไอ้เครื่องระเบิดปะ
เนี่ย
ไอ้กูต้องบล็อก
หมดระเบิดแล้วหมดเลยนะระเบิดแล้วหมดเลยนะ
งั้นกูต้องบล็อก
โอ้ไม่เสร็จแล้วเนี่ย ไม่เสร็จแล้วเนี่ย
มึงเครื่องมึงได้เยอะปะเครื่องมึงได้เยอะปะ
จะเสร็จอะแบบจะเสร็จเลยอะ ทันไม่ระเบิด
ระเบิดปะเครื่องมึงอะเบส
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิดกูเสร็จแล้ว
สวยไม่ระเบิด
เอ้าแล้วใครวิ่งมาหามันอ่ะ
ผม
กูไม่รู้กูปั่นอย่างเดียวนะกู
คนแล้วมึงวิ่งมาหามันทำไมอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
เพื่อนปั่นอยู่ปะพี่เอก
มันอยู่ข้างบน
ลงมาปะเฟิร์น
เออเดินลงไปเดินลงไป เพียจุ่ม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 ต้องรอดนะเราต้องรอดนะ
ก่อนกูตายแล้วฮิวก่อน
ไม่ได้หรอก
ผมก็ตกพี่ยังไม่ตายพี่เหลืออีกเฟส ผมมาตายแล้ว
เฟสอะไรใช่เหรอ
เออพี่เหลืออีกเฟส
ใช่พี่เหลืออีกเฟสไงดูซ้ายล่างดิ อย่าระเบิดนะขอร้อง ไม่หมดนะแต่ว่าเยอะกว่าปกติเยอะเลยฉัน <laughs> มันหายไม่หมดเว้ยแต่มันลดเยอะ พี่ต้องจูให้ได้วะ กูอยู่กับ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 กู
มึงอยู่ไหนเบนซ์
เจ็ดเคมีหลอกไฟด้วยโปรหลอกไฟอ่ะ อยู่กับกูข้างล่าง
ไฟมันยาวปะใช่ปะ
อยู่กับกูอยู่กูอยู่กูอยู่กู เฮียไม่มีไม้วะ โหเย็ดแป้ โอ้โห เสร็จปะ
ไม่น่าถ้าตรงนั้นมีเสาระเบิดอะ
เดียว
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด
ไม่ระเบิด
เติมขวานเติมขวาน
ได้อยู่ได้อยู่เหลือเครื่องนึงได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยปั่นฟรีเนี่ยถ้ามันมองไม่เห็นอะปั่นฟรีแล้วเข้าไปช่วยเนี่ย
ปั่นฟรีอะไรมันมองไม่เห็นมึงขนาดนี้แล้วมึงคิดว่ามันมองไม่เห็นอีกเหรอ
มึงโอ้
แล้วทำไมมันไม่เดินมา
ไอ้เหี้ยกูแล้วทำไมไม่ได้เข้าโปรลีกูเหลือจะเชื่อมันมองไม่เห็นมันจะมองไม่เห็นได้ยังไงสัตว์
ไม่ก็เมื่อกี้ ถ้ามันเดินมาเครื่องไม่เสร็จนะเว้ย
กูกำลัง
มันอ่อนข้อให้เหรอ
มันเมื่อกี้มาเติมขวานในตัวกูว่า พี่เอก เอาไงดีวะเรา
ต้องอยู่ก่อนป่ะแม่เอ้ย
เครื่องห้องน้ำมีเครื่องพี่เอก
ปั่นไม่ได้อ่ะ
ห้องน้ำปั่นไปก็ตายนะ
กูต้องอยู่ให้เสร็จเบนซ์
ลงหลุมไปลงหลุมแล้วก็ชนะนะ
วิวแตก
ถ้าได้ด่านที่มันแบบ ทึบนะไอ้นี่แตก
กูแตกอุ้ย ไอ้เหี้ยมันอุ้มเลยนะเบนซ์กูขายแยกไม่ทันน่ะไอ้เหี้ยกูจะเข้ามาเล่นตรงเนี้ยตรงกูล้มอ่ะเบนซ์
มึงว่ามันจะเห็นกูปะ
กูรอดูดิ
มันเห็นถ้ามันไล่มึงมันขึ้นมาเล่นตรงกูล้มอ่ะมึงวนได้
มันลงมาปะ
มันเดินอยู่ข้างบนอ่ะแต่กูไม่รู้ว่าลงไหมนะ
เก็บขวานเก็บขวาน ปล่อยตายเลยพี่ เอา
มันมาหากูแล้ววะ
เห็นปะปล่อยนะ
ไม่รู้
มึงคิดว่ามันจะไม่เห็นท่อเหรอวะ
เอาถ้าดวงดีก็ลงได้ก่อนนะ
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ยเชี่ย
โอ้ยเฮีย หมดกำลังนะเว้ย
คนไทยปะ
ไม่เลขไอ้นี่อะ ตายยากมาแล้วนะ
กูจะไปยังไง
ว่าท่ออยู่ซ้ายเว้ย
รู้ได้ไง
กูเดา มันเป็นที่อะไรเนี่ย คือมึงต้องการอะไรไม่ทราบ ใจอยาก วุบเอ้า
โอ้โหมันต้องพับไม่พับมึงก็ล้มอยู่ดี
ไม่
ไม่พับก็ล้มไม่พับก็ล้ม ไม่พับก็ล้มมันเดินไปปิดท่อก่อนนะมึงรอแป๊บนึงนะเบน โอ้โหทุก perk เลยมีครบเลย อือหือเป็นไงดูดิ อือหือ อือหือไงโป
หลุมอยู่ไหนวะ
รอตายยากก่อนเลย ลุกไปก็แตกก่อนนะคานไปเลย เอาก้าวไปแล้วคาน
มึงว่าหลุมอยู่ไหน
ไม่ได้ยินนะเสียงหลุม
เดี๋ยวเวลาโดนแบนก็นั่งเงียบไอ้สัตว์พวกเคียเนี่ย
เฮ้ยมันไปแล้วไอ้เบน
มันต้องเจอหลุมก่อนหรือเปล่า
ลุกเลยมึงต้องลุกเลยมึงลุกเลยมึงลุกเลยลุกเลยลุกวิ่งเออ
ไอ้เบนไปแล้ว
เสี่ยงเอา ว่ามันเดินไปหาท่อมึงแล้ว มึงไม่ได้หรอกมันนั่นไง <laughs> ไอ้เบนขึ้นบนตรงที่กูล้มเบนตรงที่กูล้มอ่ะ safe zone
เปิดแม่งเลยยังไงก็ตายแล้ว
ดูดิมันจะไล่มึงยังไง ซ้ายซ้ายซ้าย
รถเนี้ยวนได้มั้ง
วนได้ไอ้เหี้ยแล้ว มันหลอกไฟเป็นในสัตว์
<laughs> เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วให้มันทำอย่างเงี้ยดีแล้วดีแล้วจะได้เห็นชัดๆหน่อย เออโอ้มันแฮกได้ skin นะครับ เหมือนมันแฮกมาถึงขนาดนี้แล้ว รออะไรครับ
มันรู้เลยว่าหลุมอยู่ไหนเลยไอสัตว์ มันไม่ไปทางหลุมเลย ไอ้พวกอย่างงี้เวลาโดนแบนนี่คือโดนแบนเครื่องแล้ววะถ้าเกิดโปรแบบชัดๆอย่างเงี้ยมีใครรู้ปะ
ว่ามันเป็นอริมึงเปล่าวะ
ใช่เหรออันนั้นเลยเหรอ
มึงดูดิมันไม่ยอมให้มึงตายเนี่ย
<laughs>
กูว่าชัดแล้วนะ
ใช่เหรอ
เหลือมึงไว้คนเดียวไม่ยอมให้มึงตายเนี่ย
มันแบบว่าเปิดซื้อมาเลยเหรอมันซื้อมาเลยเหรอ
เพื่อมึงโดยเฉพาะเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็ดูมันเลี้ยงมึงไว้อยู่คนเดียวเนี่ย
ก็มันเหลือเบนซ์คนเดียวอ่ะถ้ามันอาลีเบนซ์ก็ต้องไอเบนซ์ตั้งแต่แรกแล้วดิ
ไม่ก็เอามันก็ตายไวจะไปสนุกอะไรอะจริงปะ
ใช่ใช่
มันต้องเหลือคนสุดท้ายปล่อยเราปล่อยไว้แห้งตายอย่างเงี้ย
มันเล่นไม่เป็นนะทุกคนมันถามว่าเล่นเป็นก็เป็นนะแต่ว่าแบบ ที่ขนาดมันโปรแบบนี้นะมันยังมาแต่ละคนล้มยาก
เออโดนปั่นสี่เครื่องอ่ะไอสัตว์ใช้โปรโดนปั่นสี่เครื่องอ่ะ <laughs>
เล่นโปรยังไงให้โดนปั่นได้สี่เครื่อง
คนประเทศอะไรอ่ะมึงดูดิ
ตัวเลข
ตัวเลขคนจีนนะ
คนจีนนั่นแหละ
มีชื่อภาษาจีนด้วย อย่างไอตัวนั้นนะกูว่ามันแค่มึงแล้วนะไอตัวอ้วกอะ
ตัวไหน
ไอตัวนั้นอะ
ใช่เหรอ
ที่เจอบ่อยอะก็กูเห็นมันตั้งอะไรนะ
<laughs>
บรรยายโปรไฟล์ stream มันอะประมาณว่าแบบ กูไม่สนนะว่ามึงจะดังมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย stream Twitch แต่มันบอกว่าไม่ได้ทำผิดอะไร อยากด่าก็ด่าไปอะไรสักอย่างจะไม่ได้แล้ว ยังเก็บลิงก์โปรไฟล์มันไว้อยู่ปะ
โอ้โห มึงดูดิไม่มี perk ไม่มี add-on ไม่มีอะไรทั้งนั้นโอ้โหมีครบเลยไอ้เปรต
กด report ด้วยนะบอลบอกว่า report ในเกมสำคัญมาก ผมให้วันเดียวครับ ID เนี่ยID นี้ผมให้แค่วันเดียวพอ